สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ที่ติดตามพี่เลผ่านช่องทาง YouTube นะครับจเร รีแลคซ์นะครับ อ่า โอ้โห อันนี้เป็นโมฮิโต้ที่เพื่อนๆฝากไว้นะครับ เอฟ ไว้หมดแล้วนะครับ มีเจ้าของหมดแล้วนะ มีเจ้าของหมดแล้วนะครับ ทีนี้มันก็จะมีบางต้นที่พี่เลเก็บไว้เองด้วย มา เดี๋ยววันนี้พี่เลขออนุญาตทำคลิปนะครับ เปลี่ยนเครื่องปลูกโมฮิโต้ เพื่อนๆคนไหนมีสูตรในการทำแล้ว มันดีอยู่แล้วทำไปเลยครับ เอามาแชร์บอกพี่เลด้วยก็ได้นะครับ แต่สำหรับน้องท่านไหนยังไม่มีสูตรมา เดี๋ยวมาลองดูสูตรพี่เล มาเริ่มกันครับ อ่ะ เบสิกสุดเลยนะครับ <laughs> มันเป็นมะพร้าวสับนะครับ เพื่อนๆ เป็นมะพร้าวสับ สับหยาบนี่แหละครับ แล้วก็ไอที่แช่น้ำเนี่ย วัตถุประสงค์หลักคือแค่พี่เลจะผสมน้ำส้มควันไม้ แล้วก็ไตรโคเดอร์มา หยดสามหยดสี่หยดตามปริมาณพอเหมาะดีกว่าเนาะ ไม่ได้มีกะเกณฑ์อะไรมาก แต่กระมังไซส์นี้ก็อย่างที่บอกใช้ประมาณสามหยดสี่หยดลงไปนะฮะ แช่สักชั่วโมงสองชั่วโมงได้นะฮะ หรือสักวันหนึ่งก็ได้ แต่อย่านานกว่านั้น เพราะเดี๋ยวจะเน่านะฮะ วัตถุประสงค์คือลดเชื้อรานะ ส่วนสารแทนนินเนี่ย อ่ะโอเคแหละ พืชตระกูลอะโลคาเซีย หรือพวกโคโลคาเซีย พวกบอนต่างๆเนี่ย เขาไม่ค่อยกลัวสารแทนนินนะ จะแช่หรือไม่แช่ในเรื่องของการล้างสารแทนนินเนี่ย หรือสารเหลืองเนี่ยไม่ซีเรียส แต่ที่พี่เลแช่เพราะนี่ฮะ มีพวกไตรโคเดอร์มา มันจะได้ทำให้เครื่องปลูกของเราสะอาดไม่ติดเชื้อนะ โอเค มะพร้าวสับ ตัวต่อไปมาดูกัน เดี๋ยวภาชนะในการปลูก <laughs> คุณไม่เอ่ย มันคือตะกร้าพลาสติกนะ ตัวต่อไปนะครับ ที่พี่เลจะผสมลงไป ใช้คำว่าเป็นเครื่องเคียงดีกว่านะฮะ โอ้ยตายละ โทษทีนะครับ วันนี้พี่เลทำคลิปตอนกลางคืน ภาพบางส่วนอาจจะมีเงาไม่ชัดเจนบ้างนะครับ ต้องขออภัยเพื่อนๆ อ่ะ ส่วนผสมที่พี่เลใช้นี่คือฮิวมัสนะครับ จะมากจะน้อยเอาตามความเหมาะสมเลย ไม่ได้มีผลอะไรมากมายในเรื่องของ เอ่อความเป็นอันตรายกับพืชนะ คือมาก ใส่มากมันเปลืองเท่านั้นเอง แต่ส่วนผสมของพี่เลพี่เลใช้ประมาณสี่กำมือแบบนี้ นะครับอ่ะ ตัวต่อไป นี่คือหินภูเขาไฟเบอร์ เบอร์หนึ่งครับ ถ้าเพื่อนๆมีเบอร์สองก็ใช้เบอร์สองก็ได้นะ ก็คือไซส์เขาอาจจะใหญ่กว่านี้หน่อย แต่พอดีพี่เลมีเบอร์หนึ่งไงนะครับ ก็เลยใช้เบอร์หนึ่ง เอาตามความเหมาะสมที่เราที่เราคาด อ่ากะเอานะครับ ทีนี้มาดูไซส์ต้นไม้ดีกว่านะ เพื่อนๆส่วนใหญ่ที่ F Mojito พี่เลก็จะไซส์ประมาณนี้กันใช่ไหมครับ หรือถ้าใครที่เล็กกว่านี้ก็ไม่เป็นไร เราก็เตรียมเครื่องปลูกหรือเอ่อ กระถางที่เล็กกว่านี้ก็ได้ แต่ของพี่เลเนี่ยเป็นไซส์เป็นไซส์เริ่มใหญ่แล้ว แล้วตัวนี้เป็นตัว reverse ด้วยนะ นะครับ ก็คือตัวกลาย เห็นไหมสังเกตลายจะแปลกๆ เป็นโมฮิโต้ที่ลายไม่ค่อยดุเท่าไหร่ ก็เป็นอีกหนึ่งไม้ประดับที่ที่แนะนำให้ ให้สะสมนะ โอเค ไซส์ประมาณนี้ ทีนี้มาดูวิธีใช้เครื่องปลูกนะครับ อ่ะ อย่าลืมสวมถุงมือ <laughs> นะครับ สวมถุงมือด้วย ก็เมื่อกี้ มีฮิวมัสใช่ไหมครับ ที่เป็นตัวเสริม สัดส่วนก็น่าจะเป็นสัก เริ่มจากมะพร้าวสับก่อน อ่ะ ถ้าสัดส่วนเอาสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ยังได้เลย เยอะๆเลย นะครับ แล้วก็พี่เลใช้ หินภูเขาไฟ แล้วก็ฮิวมัส หินภูเขาไฟนี่ก็สักประมาณ สามสิบ ยังได้เลย นะครับ ดังนั้นที่เหลืออีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นพวก ฮิวมัส หรือว่า มูลไส้เดือนเนี่ย พวกนี้นะครับ แต่ตัวนี้ที่ผสมอยู่ในนี้ก็คือหินภูเขาไฟเบอร์หนึ่ง แล้วก็มีฮิวมัสนะครับ ทีนี้ เปลือกไข่เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆมีใส่ด้วยก็ได้ เพราะว่าเปลือกไข่เนี่ยพี่เลมองว่าเขาก็ทำงานลักษณะเหมือนกับ พวกหินเพอร์ไลท์หรือว่าพวกหินภูเขาไฟพวกนี้แหละ มันจะได้ไปเสริม ทำให้เครื่องปลูกนี่มันโปร่งขึ้น จะได้มีออกซิเจน ส่วนเรื่องความเป็น แคลเซียมหรือตัวที่จะไปบำรุงหรือป้องกันพวกมดแมลงอ่ะอันนั้นถือว่าเป็นของเสริม มีก็ใส่ไม่มีก็ใส่ พอดีพี่เลมีไงอ่ะงั้นใส่เพิ่มไปด้วยก็คือ เปลือกไข่นะครับ นี่เจียวไข่แล้ว เปลือกมันเหลือไงก็ปนๆหน่อยนะครับใส่ไป อีกตัวหนึ่งที่มีก็ใส่ไม่มีก็ใส่ก็เป็นออสโมโคสนะฮะ หรือโอ้ถ้าเป็นยี่ห้อตัวนี้เป็น เทอร์โมโคสสูตร จะเป็นสูตร สิบสาม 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 ก็ได้แต่พี่เลมี สิบสี่ สิบสาม สิบสาม อ้าวงั้นก็ใส่ไป ไม่ต้องเยอะนะครับ ใส่ปนไปกับเครื่องปลูกเดี๋ยวเรามาคลุกเคล้ากันไปนะครับ ตัวต่อไปอันนี้คือมูลไส้เดือนนะครับ ใส่เข้าไป เกาะคลุกเคล้ากัน แบบนี้ครับ ในนี้ก็จะมี ทวนนะเป็น หินภูเขาไฟแล้วก็มีฮิวมัสนะครับ เปลือกไข่ แล้วก็มูลไส้เดือนเนี่ย ตัวนี้ที่เป็นตัวเสริมทีนี้ วัตถุดิบหรือวัสดุปลูกหลักก็คือ มะพร้าวสับ ใส่ไปเลยครับ อืม แช่ไตรโคเดอร์มาเรียบร้อย แล้วก็มีน้ำส้มควันไม้นะครับแช่ไว้ พี่เลแช่ไว้ตั้งแต่เมื่อวาน ถึงตอนนี้ก็น่าจะ <laughs> ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพอดีครับอย่าให้เกินนั้นนะเดี๋ยวจะเน่าไปก่อน คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ อีกตัวหนึ่งจะเป็นสารเคมีนะครับก็คือตัว สตาร์เกิลจี เอาไว้ ป้องกันพวกแมลง อันนี้ต้องระวังนะฮะเพราะว่าเป็นสารเคมี ห้ามสัมผัสโดยตรงนะ หรือว่าระวังในเรื่องของสัตว์เลี้ยงด้วย อย่าให้มา อะไรล่ะกินน้ำนะฮะ กินน้ำที่มีอะไรส่วนผสมของพวกสารเคมีพวกนี้อันตรายกับสัตว์เลี้ยงนะครับ อ่ะ โอเค มา เดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะครับพี่เลมีกระถางซึ่งใช้เป็นตะกร้าแบบนี้ที่เห็นดำๆนั้นเป็นถ่านนะครับ ถ่านที่เราไว้ใช้เอ่อ อะไรอะปิ้งย่างหรือหมูกระทะนั่นแหละครับเอามาลองก้นก่อนเพื่อที่จะได้ให้ ช่วงล่างเขาเนี่ย ไม่ไม่เป็นที่หมักหมมของเครื่องปลูกเนาะเพราะว่าถ่านเนี่ยคุณสมบัติเขาก็ย่อยสลายยากอยู่แล้วแล้วก็ยังดูดซับความชื้นได้ดีด้วยอ่านะฮะ แล้วมีคนบอกนะว่า พืชตระกูลบอนหรือโคโลเนี่ยชอบคาร์บอนหรือถ่านนะโอเคตัวต่อไปพี่เลใช้มะพร้าวสับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ที่ยังไม่ได้ผสมอะไรนะครับ <laughs> เหตุผลเพราะว่าเอาไว้กัน เครื่องปลูกที่เราผสมเนี่ยมันหลุดร่วง ลงไปตาม รูตะกร้าเนี่ยเห็นไหม ก็ใส่ไปก่อนเลยนะ อันนี้ไม่ผสมอะไรเลยนะครับใช้มะพร้าวสับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเอามาลองก้นอีกทีหนึ่ง เนี่ย แล้วก็แต่งแต่งขอบอ่าแต่งแต่งขอบ แล้วเดี๋ยวพอเราเอาเครื่องปลูกที่ผสมไว้แล้วมาใส่เนี่ยอย่างน้อยพวกเล็กๆมันจะได้ไม่เล็ดลอดลงไปแบบนี้ครับ เอาลองก้นก่อนนะ เมื่อใช้มะพร้าวสับลองก้นแล้วนี่ครับพี่เลโรยตัวเนี้ยสตาร์เกิลจีซึ่งเป็น ยาฆ่าแมลงเป็นสารเคมีนะต้องระวังเลยนะครับ ห้ามอยู่ใกล้มือเด็กเด็ดขาดเลยหรือถ้าเข้าตาหรือ เอ่อเข้าปากเนี่ยต้องรีบ อะไรล่ะ <laughs> ทำความสะอาดหรือถ้ามีอาการแพ้ต้องไปพบแพทย์เลยนะครับสัตว์เลี้ยงก็เช่นกันต้องระวัง ยิ่งโดยลักษณะการ ปลูกไม้ประเภทที่มีน้ำหล่อข้างล่างเนี่ยแบบนี้ฮะ น้ำที่มันไปกองอยู่เนี่ย เคมีล้วนๆเลยนะครับต้องระวังเลยนะครับ เมื่อเราลองก้นดีเรียบร้อยต่อไปเครื่องปลูกที่ผสมก็เอามาใส่ได้เลยครับ ให้สูงในปริมาณที่พอเหมาะที่เราจะ วาง ตุ้มหรือรากของต้นไม้เนี่ยให้มันอยู่ในระดับที่ที่พอเหมาะนะอ่ะก็ใส่ไปเรื่อยๆครับใส่ไปเรื่อยๆส่วนด้านข้างใช้มะพร้าวสับหล่อ ด้านข้างไปด้วย นี่ฮะด้านข้าง การพวกเครื่องปลูกที่เราผสมหลุดร่วงไปด้านข้างด้วย ทำไปเรื่อยๆ แล้วก็กด ให้แน่นพอประมาณนะครับ อ่ะโอเค สูงประมาณพอเหมาะแล้ว เดี๋ยวเอาตุ้มรากของไม้มาลองดูว่ามันเหมาะไหมนะครับ ลองทาบดูนะ ฮึบ โอ้ สูงไปไหม ถ้าดูจากจุดนี้น่าจะสูงไป ก็โกยสิครับ <laughs> ก็โกยตุ้มให้มันลึกขึ้นมาสักหน่อย แล้วก็เดี๋ยวลองวัดทาบลงไปดูอีกรอบหนึ่ง อ่ะ ลองดู ฟึบ มา น่าจะเหมาะละประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเอาจริงเรากดไปเนี่ย เขาก็จะจะยุบลงอีกครับ นะฮะ อ่ะ ลองดูความแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คดูรากไม้ด้วย เดินดีไหมนะฮะ โอ้ รากเดินดีมากๆ โอ้โห ตุ้ม ตุ้มร่วงไปแล้ว อ่า นี่ฮะ สภาพรากไม้ เพราะตัวนี้เพิ่งเปลี่ยนกระถางนะครับ ฟึบ อ่ะ โยงโยงไว้แบบนี้ก็ได้นะครับ โยงโยงไว้ โอเค แล้วก็ใส่เครื่องปลูกที่เราเตรียมไว้ด้วย ของเก่าที่ติดกระถางก็เอาใส่ไปให้หมดนะครับ ของเก่า เครื่องปลูกเดิมนั่นแหละ ฟึบ แหม แล้วก็กดเบาๆ เหมือนเดิม ส่วนด้านข้างก็ใช้มะพร้าวสับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก็บด้านข้างไปแล้วก็ใส่เครื่องปลูก ที่เราผสม ฟืบ โอบอีกทีหนึ่งครับ กดเบาๆจัดแต่งขอบให้สวยงาม อ่าเรียบร้อย ทีนี้ อีกจุดหนึ่งนะครับเพื่อป้องกันแรงลม ที่จะส่งผลให้กับต้นไม้ที่เพิ่งปลูกเนาะแนะนำควรจะมี เสาหลักให้เขาด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูว่าพี่เลใช้ตัวไหน นี่เลยพี่เลใช้ ท่อ ร้อยสายสายไฟนะครับก็ หาตำแหน่ง ที่ไม่ควรจะอยู่ใกล้กับต้นมากจนเกินไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจังหวะที่แทงเนี่ย มันจะไปโดน ราก นะครับ เอาเป็นว่าอาจจะโดนได้แหละครับแต่ว่าโดนให้น้อยที่สุด หรือใครจะปัก เสาไว้ก่อนก็ได้แล้วก็ใช้ตุ้มรากเนี่ยค่อยๆแอบเนาะ ได้ทั้งนั้นเลย อ่า โอเคประมาณนี้ นะครับประมาณนี้แน่นละ เดี๋ยวเราค่อยหาเชือกนะครับมารัดอีกทีหนึ่ง เอ่อ หลัก หลักที่ใช้ ไม่แนะนำให้เป็นไม้นะครับ ยิ่งไม้ที่สดนะ <laughs> มันมันจะเป็นราเชื้อราหรือไม้ไผ่ที่ยังไม่แห้งดีนะฮะ อืม อ่ะ เรียบร้อย มา มาดูมาดูมาดูนะครับเรียบร้อยนะครับสำหรับ โมฮิโต้นะครับที่ เป็นลักษณะ mix นะฮะ mix หมายความว่า ปลูกแบบแห้งแล้วก็ลองน้ำแบบเหมือนเลี้ยงบัวนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะไปประยุกต์ใช้นะครับจะใช้เป็นกระถางบัวแบบนี้เลยก็ได้ หรือจะทำลักษณะพิเรก็ได้เผื่อยกเปลี่ยนถ่ายหรือช่วงแยกหน่อมันก็จะสะดวกนะฮะโอเคนี่คือสภาพน้องที่ วายเสียวฟัน <laughs> เสร็จสมบูรณ์นะครับก็ใช้ไม้หลักนะครับยึดก้านใบเขาสักหน่อยกันลมนะฮะเพราะเวลาลมเป่าระบบรากมันโยกเนี่ยจะทำให้ไม้ชะงักได้นะ โอเคนะครับวันนี้ก็เอาเทคนิคการเลี้ยงโมฮิโต้แล้วก็วัสดุปลูก ที่เป็นอย่างต้นคลิปไปแล้วนะครับอ่ะอีกตัวหนึ่งนะน้ำที่พี่เลปล่อยเนี่ยจะปล่อยจากก้น กระมังเปิดเบาๆนะฮะค่อยๆให้น้ำเพิ่ม ไม่ได้ลดจากตรงนี้ลงไปนะไม่ใช่นะ ก็คือให้ความชื้นจากรอบตะกร้าเนี่ยมันดึงขึ้นไป เพราะถ้าเกิดเราลดจากตรงนี้แน่นอนครับเครื่องปลูกโน่นนี่นั่นเนี่ย <laughs> จะมา กองอยู่ข้างล่างหรือจะมาแบบ ละลายหายไปกับน้ำจริงๆแล้วเนี่ย รากก็ดูด ซึมซับมาใช้นั่นแหละแต่กังวลว่าถ้ามันโดนน้ำละลายเยอะจนเกินไปเนี่ยพวกปุ๋ยพวกแร่ธาตุมันก็จะ หายเร็วเกินไปดังนั้นก็ค่อยๆให้เขาละลายดีกว่าเนาะโอเค ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยที่ติดตามนะฮะหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันด้วยนะครับ ส่วนต้นอื่นนะฮะพี่เลก็จะ ใส่เข่งประมาณนี้นะ ต้นอื่นที่ทำไว้เครื่องปลูกเหมือนกันเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะต้องหากระถาง รองน้ำไว้อ่ะอย่าง อันนี้ชำก่อนหน้านี้นะ เป็นเข่งเหมือนกันครับเป็นเข่งแล้วก็มีจาน รองน้ำ นะครับ แล้วก็อีกเยอะแยะเลย <laughs> มาทำคลิปให้ดูตอนกลางคืนก็จะประมาณนี้อ่ะอย่างต้นนั้นก็เช่นกันใช้ ท่อร้อยสายไฟล็อกไม่ให้ต้นขยับนะครับ อ่ะ โอเค ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ติดตามกันบ๊ายบายขอบคุณมากๆครับใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับแล้วก็เล่นไม้แบบมีสติ สวัสดีครับสวัสดีครับ